มาดูกัน Lexus LM ติดบันไดสไลด์เสร็จแล้วมาดูกันครับว่าการใช้งานการติดตั้งเป็นยังไงบ้าง ใช้งานง่ายครับ เปิดปกติเลย บันไดก็สไลด์ออกมาเลยนะครับ จะมีไฟ แอล อี ดี เรืองแสงนะ เผื่อเวลาที่กลางคืนมืดอ่ะนะครับ จะได้มองเห็นสเต็ปนะ ถ้าเกิดว่าเป็นผู้สูงอายุหน่อยนะครับ หรือว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยจะก้าวลำบาก เราเป็นผู้ชายก็ก้าวง่าย แต่ถ้าเกิดว่ามีบันไดสไลด์นะ ง่ายขึ้นเยอะเลย เหยียบปุ๊บไปได้เลย รับน้ำหนักนะ มากถึง สองร้อย กิโลกรัมเนี่ยนะ ขย่ม โอเค ใช้งานแบบสะดวกเลยนะครับ ก็บันไดสไลด์เนี่ยต้องบอกเลยต้องติดทุกคันนะครับ เป็นเซตนะครับซ้ายขวานะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ Alphard ตัว สามสิบ ตัว สี่สิบ Vellfire ก็เช่นกันหรือ Lexus LM แบบนี้นะครับ สนใจอยากติดตั้งออปชันอะไรนะครับที่ไม่มีไม่ว่าจะเป็นพวก accessory ภายในกล้องบันทึกไฟ ambient light นะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ หรือบันไดสไลด์แบบคันนี้นะครับหรือชุดแต่งก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อ Ascend Auto Parts ได้เลย เรามีทีมงานมืออาชีพให้คำปรึกษาครับ